ผมจะไปแล้ว
ลองเลย
อ่า
ไม่ไม่ก็จะยอมให้รดน้ำนะปีนี้เป็นปีแรกนะเนี่ยที่ยอมให้รดน้ำ
อ่า
อ้าว
ใครรู้ตัวว่า
เชิญเชิญเชิญแก
เดี๋ยว
แล้วก่อน
เฮ้ยรู้ตัวว่าแก่พี่พงษ์
เดี๋ยว โอ้ มานั่งรอนะ
มีพงด้วยอ่ะ
พงษ์ พงษ์อะ
เมื่อกี้ผอพูดถึงจะเกษียณมองมาทาง
น้องติ๋วด้วย
ถ้าพี่พงษ์
นี้หน่อยนึง
น้องติ๋วด้วย
น่าจะนั่งด้วยนะ
ครับ
เพื่อน
พี่ติ๋วไปไหนอ่ะ
เพื่อนร่วมรุ่น
พร้อมกันรถพอด้วย
พี่แกไม่ยอมแก่นะ
ใครอะ ป้าติ๋วไปไหนยังไม่มา
เออพวกหกสิบพวกเนี้ยไม่ยอมแก่นะ
นะ
เอา
มาต่อไปก่อนนะต่อไปก่อน
ขอให้ผอมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ
ครับสมบูรณ์
ทำบุญนะ
ด้วย
สวยทำบุญนะ ทำบุญ
อ้าวเข้าไปเข้าไปยังไม่ลดเร็ว
อืม
วันที่เราเราลดเราได้ของกลับ
ได้โล่งๆหน่อย
เฮ้ย
ครับ ไอ้ยา
ของกลับไปถึงเบอร์ร้อยเท่า
ขันทองนะจะได้รวย นั่งไม่ลงเลยเนี่ย ๆไม่นั่งไม่ได้ เป็นฉีก
โชคดีนะ
เอาขามาเคี่ยว
มามานั่นมา
ในห้องน้ำนะห้องน้ำนี้นะ
ขอให้ปนันสมปรารถนานะเออ โอ้รถ รถ เอามา
นั้นได้ก็ลินเล่า
ผู้เชี่ยวชาญนะ ขอให้โชคดี
แก้วเยอะไป แก้วเยอะไปคนเลือกเลือกไม่ถูก
ขอให้เธอโชคดี
อืม
พี่จันเข้าไป
ไม่เป็นไรไม่มีใคร
มาเลยมาเลยมามา
รุ่นเดิมเนี่ย
นี่ก็ลูกเต้าโตแล้วนะ เออ เธอด้วย